ไม่ได้ว่า แต่ปรับสภาพให้อยู่แล้ว
ครับ แต่ที่นี่ก็เราก็เน้นตรงๆเลยนี่
ผมก็พูดตรงๆแหละมัน
รถยุทธรถใช้มาก็รถใช้ก็รถทดลอง
ตอนแรกเห็นยุติทำตลาดไปพักหนึ่งเนี่ยไอ premium used อะ
รถดีมอนก็ดีมอนเลยรถทดสอบไป
ตอนนี้เห็นเลิกทำ premium used ไปแล้วเหรอครับ ตอนแรกสมัยรุ่น8เห็นเขาบอกมีปัญหาเรื่องอะไรนะเครื่องเลยกับน้ำมันอะไรก็
ใช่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  อืม
ใช่ไหมมันก็พูดกันอยู่
มันเปลี่ยน
รุ่น10เลยไม่เอามาครับ
นะ เปลี่ยนญี่ปุ่นใหม่นะคือเขาก็
อ๋อใช่อ๋อ เลิกไปดีกว่า
เลิกไปดีกว่า นโยบายญี่ปุ่นชุดใหม่ก็อยากจะขายรถใหม่พี่
อ๋อใช่ใช่
เน้นรถใหม่ เพราะว่า BK เพราะว่าโรงผลิตโรงประกอบก็อยู่อมตะเนี่ยก็
อ๋อนี่ไงใช่
ถ้าขายรถเก่าโรงงานขายไม่ได้
มันก็ตัด ยอดกันเอง
ใช่โรงงานขายไม่ได้
แต่เขาบังคับใส่หมวกนะในคดีเหมือนกัน
ใช่หมดเลยเท่พี่ถ่ายรูปลงเพจสวย
เออใช่กล้องดีด้วยในเครื่องนี้
ความปลอดภัย
<laughs>
แต่ที่นี่เน้น safety พี่แบบ
ใช่ญี่ปุ่นไม่ยอมเลยเนี่ยจะไปญี่ปุ่นต้องรองเท้าหัวเล็กอีกนะเนี่ยแบบเนี้ยอันนี้เหล็กมั้ง
ใช่ใช่ ใช่ เล็กๆเพราะว่าแบบ
บังคับไง
บางทีขายงานไปซ่อมงานแลกกับชีวิตพนักงานเนี่ยมันไม่คุ้มนะ
<laughs> ใช่
เหี้ยแม่งตายเนี่ย
เออไอเครื่องส่วนใหญ่มันเครื่องรถขุดไหมที่เขาทำกันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่รถขุดมั่งรถ dump truck มั่งที่อยู่ในเหมืองอะ
อ๋อ มีด้วยเหรอบ้านเราเฮ้ย TPI โพลีนพี่ไปทำให้ป่ะ
มี ทีไอก็มี
ไม่รู้เขายกมานี่มันหรือทำกันเองแล้วตอนนี้หรือเขาไปซื้ออะไร
แต่ dump truck ที่มีเยอะๆฮะอยู่ที่แม่เมาะ
อ๋อ อ๋อใช่
แม่เมาะมีฝูงหนึ่ง50 กว่าคันแล้วก็เหมืองหงสาที่ลาว
โอ้ คันหนึ่งมีกี่ล้านวะ
โอ้เยอะนะก็
แพง
แพง
เนี่ยซื้อคันนี้ได้ไป10 คัน
PC 2000ก็มีที่ตัวเบลเลอร์เลย
อันนั้นต้องจากญี่ปุ่นมันโรงงานไหนวะมันมีหลายโรงงานจัดเออแต่ผมดูหนังสือประวัติ60 ปีไม่รู้พี่ยังเก็บไว้อยู่ปะ
มี
มันมีอะไรข้อมูลโรงงานแต่ละโรงงานอะไรกล่องเจิงระบบไฮดรอลิกมันแยกใช่เหรอ
ก็
ใช่ป่ะแต่ถ้ามาไทยนี่คือรวมใส่ก็ตู้มาเลยป่ะหรือ
มัน
ชิ้นส่วนมันอะ
ก็ใส่
มันถึงแค่ใส่มาทีเดียวเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจพี่ผมได้
มาประกอบ
รวมประกอบใช่ไงแต่ใส่รวมมาในตู้เลยป่ะพวก
ใช่ใช่เพราะว่าช่างเราอ่ะ เราไปประกอบที่หน้างาน
อ๋อ
มาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นผมยังเคยไปประกอบเลยโอ้โหแดดร้อนไปประกอบ
แล้ว PC ศิลาสานนท์เป็นไงบ้างอะพี่เขามี feedback ไงตอนนั้นตอนไอ PC 500อะคันแรกของเมืองไทยเปล่าไม่ใช่ดิ แต่ศิลานนท์มันคันที่สองไม่ใช่เหรอเห็นเขาพูดกันคนขายอยู่เจอคนขายอยู่
นี่ก็ ไม่แน่ อ๋อเออขายเหรอ
จบแล้ว
ลองขี่ได้ไหม
เห็นว่าจะเอาบุ้งกี่ไงเห็นเซลล์ที่เขาบอกทางใต้อะเห็นเขาบอกเห็นที่เจอเอาบุ้งกี่ไปได้ไงเนี่ยแหละ
เออเข้าได้อยู่
ผมชอบรถพี่มากเลยอะไอโปร 4X พี่ถอดกระบะโอ้แล้วกระบะไปอยู่ SNB เหรอ สยามนิสสันบอดี้คนถอดใช่ไหม เก็บไว้เองอยู่ ชอบมากคันละเป็นล้านโถทำต้องเสียราคาเลย ไม่ใช่หรอกตัว cab ไม่มีขับสี่ไงพี่อะพี่ ตัว cab ไม่มีขับสี่ยุ่งเลยทีนี้
เออ สองสาม
เออเห็นมีรุ่นมีกับแกนกระบอกนี่หว่ายังไม่เคยเห็นคันจริงตี ไม่รู้พี่ได้เอาไปทำยังช่วงนี้
แล้วก็ทำจีน
เดี๋ยวนะไป
หกล้อค่ะ หกล้อของกรุงเทพอะค่ะพี่ เดี๋ยววันที่ก็ต้องมาขยับเช้าอ่ะเพราะเขา
ไม่
อ๋อ
อะไร
เขาบอกว่า แต่มันก็มันแค่โซนครึ่งเนาะ
เอาหัวไป
สองขีด